สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พี่ธงจะพามาดู ตะไคร้นะครับ เป็นตะไคร้หอม พี่พงพี่ธงปลูกตะไคร้หอมในสวนไว้ ก็ตอนนี้ขยายพันธุ์ออกมาได้หลายกอแล้วครับ ทีนี้ตะไคร้หอมเนี่ย มีแปลกอยู่อย่างหนึ่งซึ่งพี่ธงก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ตะไคร้หอมเขาจะมี ดอกออกมาด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาว ตอนนี้ก็เดือนธันวาครับ ก็อากาศหนาวก็ เพิ่งจะเห็นว่าตะไคร้หอมของเราเนี่ยเริ่มจะมีดอกก็เริ่มมีตั้งแต่ ช่วงหมดฤดูฝนแล้วนะครับ เขาเริ่มมีดอกขึ้นมา ก็เดี๋ยวพี่ธงจะพาไปดูนะครับว่าตะไคร้หอม ดอกของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับตามไปเลยครับ ครับในสวนพี่ธงก็จะมีปลูก ตะไคร้หอมไว้อยู่ อ่าอันนี้จะเป็นแถว ริมริมเขตแดนนะครับ ครับ ก็จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็จะมีปลูกตะไคร้หอมไว้ระหว่างกลางครับ อันนี้นะครับเป็นต้น ตะไคร้หอม ก็ จะสังเกตว่าจะมีดอกขึ้นมานะครับนี่ครับ ที่เป็นยอดสูงสูงขึ้นมานี่แหละ สูงมากเลยครับ สองเมตรกว่านะครับ เป็น เป็นดอกของเขานะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ลองหาข้อมูลโบราณว่านะครับ บ้านไหนตะไคร้มีดอกก็เจ้าของบ้านก็จะมีโชคดีครับ อ่ามาดูมุมนี้ดีกว่าจะได้เห็น ชัดเจนหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นดอกตะไคร้หอม ปลิวสวัยไปตามลมเลยครับ เดี๋ยวจะลองเอาดอกเข้ามา บี้บี้ดูนะครับว่า จะมีกลิ่นเหมือนกับใบหรือเปล่านะครับ อืมตัวดอกเองก็จะมี กลิ่นเหมือนกันนะครับพี่ธงลอง อ่าเอามาบี้บี้แล้วก็มาอ่าสูดดมดูก็มีกลิ่นเหมือนกับใบของเขาเลยครับ ก็เอาไว้ไล่แมลงนะครับ ปลูกตะไคร้หอมไว้ไล่แมลง ดอกออกเต็มเลยครับ ก็สวยงามไปอีกแบบครับ